สวัสดีครับ ก็มาพบเจอกันกับน้อง win win อีกแล้วนะครับ วันนี้น้องวินก็พามาที่ตลาดนัดวันเสาร์นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมา ก็ตามน้องวินมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องวินจะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับซอยแรกนะครับ ก็จะเป็นพวกโซนของอาหารเนาะ เป็นขนมโตเกียวนะคะ สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อหมูทอดปลาทอดนะคะ สำหรับของสดเราก็มีนะคะ เป็นพวกปลาพวก อะไรพวกนี้นะคะปลาตัวเล็กก็มีปลาใหญ่ก็มี อาหารทะเลเราก็มีนะคะ พวกกุ้งพวกอะไรพวกนี้นะ หมูก็มีนะคะ หรือจะเป็นกับข้าวพร้อมทานพวกน้ำพริกพวกอะไรพวกนี้นะคะก็ได้ ผลไม้ก็มีนะครับ
เอาเดินดิ อ่าเดี๋ยวไปคุยตรง
ซอยที่สองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของใช้พวกนี้นะ อันนี้นะครับก็เป็นผัดนกเจ้าดังนะ เป็นไงผัด เอานกไปผัด นี่นะคะก็เป็นร้านขายรองเท้านะคะมีทุกเพศทุกวัยทุกไซส์นะคะ
ร่างกายที่แข็งแรงเชิญมาทาน้ำมันโยคีค่ะแต่ไม่ใช่ทาตรงนี้แล้วจะหายเลยนะคะคือทาน้ำมันเบียร์สรรพคุณใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวอาการปวดเมื่อยต่างๆอย่างเช่นปวดหลังปวดเอว
สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านแว่นนะครับใครใครตาเอียงตาบอดแล้วก็
ได้เนี่ย ไม่เห็นช่วยมันเดินเลย อ๋อโฆษณา
ใครตา ใครตาเหล่ก็สามารถมาตัดที่นี่ได้นะครับ
เสียงเบาเลยขอบคุณเลย
ที่
ตาบอดก็ตัดได้ใช่ไหม
ตัดได้ครับแต่มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ตาบอดจะให้มองเห็นได้ไง
ถ้าให้น้องวินเดินหมดทั้งตลาดน้องวินก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวน้องวินจะพาไปดูพวกไฮไลท์ของตลาดพวกโซนสุดท้ายพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
เป็นอะไรครับมันเป็นอะไร
ของเก่าพวกเสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่ครับ เขาวิเชียรรู้มาสูงจังเลย
อ้าวก็จะได้รับได้ไกลๆไง
โหมีตั้งสองอัน ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็มีรองเท้าด้วยสะสมอยู่นิดนึง อืมรองเท้าเดินป่า เสื้อ มือสองตัวละสี่สิบ ห้าสิบ
ของสุภาพสตรีนะครับของเด็กวัยรุ่นผู้สูงอายุที่เรามีให้ท่านเลือกซื้อเลือกหาในการจูงใจนะฮะ ตัวละสิบบาทครับตัวละสิบบาทไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะฮะกางเกงหรือเสื้อนะฮะก็ตัวละสิบบาทนะครับ ตัวละยี่สิบบาทเราก็มีนะครับสองตัวร้อยนะครับสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยห้าตัวร้อยหรือหกตัวร้อยเอาไปเลยนะครับ เรามีมากมายหลายรายการ
กับน้องของเวียน นั่นคือแม่ของเวียน ตอนนี้เราก็มีเรามาถึงโซนของของมือสองกันแล้วนะครับ เอาไปทางนี้
เป็นความดันไขมันเบาหวานสมุนไพรลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดปรับความสมดุลในร่างกาย ด้วยสมุนไพรผงชงดื่มสูตรที่เก้า นะครับ
ก็ต้องเดินวนอยู่
อ่าเป็นผักเชียงดาคาวตองอบเชยมะรุมมะระขมิ้นเครือ ตัวนี้แบบเหลือๆเลยท่านชงกินก่อนนอนหนึ่งแก้วตื่นเช้าหนึ่งแก้วท่านจะเห็นข้อแตกต่างเลย ความดันไขมันเบาหวานที่เคยมึนหัวปวดปวดหัว มึนมึนงงงนี่จะเห็นผลชัดเจนเลยท่าน เออชัดเจนเลยนะความดันไขมันเบาหวานส่วนใครที่เป็นโรคไต
เตารีดแบบเก่า ใช่ไหม ที่ต้องใส่ถ่าน
ไตเสื่อมค่าไตต่ำกรวยไตอักเสบขาก็บวม
อืม
เอว
นะครับหรือใครที่เป็นนิ่วในไตกรวยไตอักเสบปัสสาวะสีแดงปัสสาวะขุ่นข้น ปัสสาวะติดติดขัดขัดกระปิบกระปล่อยสมุนไพรบำรุงไตครับ สมุนไพรบำรุงไต หญ้าไผ่น้ำ ไว้กันเข้ามานะครับสอบถามกัน ใครที่ปวดที่เมื่อย
ดูไหม
ใครที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ของเล่นดูไหม
ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ
มะเร็ง ระยะสุดท้ายที่ไม่มีใคร
เดี๋ยวดูใน
ส่วนใครที่
มันจะมีพวกของเล่น
สายตาท่าน
แต่ต้องดูค่ะแต่ที่มันสภาพดีอะ
ตาฝ้าตาฟางตาพร่ามัวตาเจ็บตาเจ็บตาแดงตาแห้งตาล้า มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ขับรถและภาพซ้อนอ่านหนังสือตัวเล็ก
ให้สปอนเซอร์ไปห้าร้อย
ขับรถและภาพซ้อน
เราหาหน้าจอเนี่ย
เห็นว่าเป็นตัวเล็กบางครั้งเห็นว่าเป็นตัวใหญ่
เออมาก็ดูอยู่เหมือนกันหน้าจอกับสิงน้ำไม่มี
บางคน มีปัญหาสายตาตัว
พี่จ่อยไม่มาต้องรัน
เจ็ดวันนี้ตาจะแจ่มตาจะใสตาตาจะชัดการมองเห็นจะดีขึ้น
ห้องปืนเหรอ
เอฟ ซี แฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องวินด้วยนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนตลาดนัด วันเสาร์ด้วยนะครับ ของน้องวินเอง เออฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวินด้วยนะครับ สวัสดีครับ